วีเมคกับวันนี้กับ GQ ครับในรับรางวัลของเรา
รับรางวัลค่ะ
ตื่นเต้น
เป็นดีใจดีใจ
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
มาก
ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ก็ดีใจตั้งแต่ได้ไปถ่ายปกแล้วใช่ค่ะ
ใช่ตอนนี้เป็นถ่ายปกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลก็ ยิ่งดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ได้นับไหมว่ามันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีนี้แล้ว
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆค่ะที่คอยช่วยโหวตให้คอยเป็นกำลังใจในทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เตรียมตัวเดินสายเนาะรับกันไปอีกหลายรางวัลเลยใช่ไหม
เออ <laughs> ไม่เชิงแบบเกรงใจมากๆเลยค่ะ
ใช
แล้วก็
่
มันเป็น แรงบันดาลใจในการทำผลงานของเราแบบแฟนๆรอดูอยู่นะแฟนๆรอ
ใช่ใช่
support
จริงๆอันนี้มันเป็นรางวัลสุดท้ายของปีเลย
I think ของปีแล้วค่ะใช่
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเริ่มใหม่
มีรางวัลอื่นก็อาจจะไม่ใช่สุดท้ายใช่ไหมก็ลงมาตลอดปีเลย
ว้าว ไม่ขนาดนั้นเกรงใจเกรงใจมากค่ะ
เกรงใจเกรงใจ
ปีทองเลยนะว่าไงเออปีนี้ปีทอง
อยากให้เป็นทุกปีเลย
อ่า
อ่ะถามถึง MV ค่ะ
MV เราเลยแล้ว
อ๋อ No More Blue ใช่ไหมคะ1
ใช่ไหม
ล้านวิวแล้ว
เย
เออ
ใช่ไหมเย้
้
แฟนๆ น่าจะเปิดฟังกัน
ปาน
ใช
วนๆๆๆใช่ปั่่นๆ
ปาน
เพราะว่ารอคอย
ทุกคนดีใจดีใจมาก
ทุกคนดีใจ เพราะว่ารอคอยกันมานานมากๆ ค่ะ ตั้งแต่ซีรีส์จบเลยแล้วก็เพิ่งได้ on แบบ official สักที
ๆใช่เราได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
อย่างนี้ตัวเองก็หวานมากนะ
น่ารัก It's like feel vlog vlog หน่อย
น่ารั ก ใช่ ไปเที่ยวกันไปเที่ยวญี่ปุ่น
แซลมอนไปเที่ยว
feel นั้น
No
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
Wait.
ไม่เป็นไรลูก
หลายคนก็แบบว่าจิ้นฟิน moment ของเราอะไรอย่างเงี้ยได้หา
อะไรนะคะ
เหมือนได้กลับมาจิ้นฟินกันอีกครั้งหนึ่ง
คู่อะไรอย่างนี้
อ๋อก็เป็นที่เป็นอยู่
เป็นเหมือนเดิมนะ
ใช่เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ
พวกหนูก็เป็น ฟรีนเบคเหมือนเดิมค่ะ
ใช่
ถามถึงวันเกิดหน่อยเป็นยังไงบ้างคะวันเกิด พี่จองของขวัญคนแรกเลย
อยู่แล้วเป็นแบบ standard ทุกปี
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะปีนี้
ปีนี้คือเรียกว่าโตบนเครื่องจริงๆค่ะ เพราะว่า Happy Birthday บนเครื่องกลับมาจากอเมริกา
เออ
แต่ว่าทุกคนให้ความอบอุ่นและให้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ special มากๆ แล้วหนูดีใจกลับมาก็เจอแต่โปรเจกต์เต็มไปหมดเลยทั้งคาเฟ่ art gallery แบบ billboard everything ก็คือรู้สึกว่าโอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆ คือมันใจฟูใจฟูสุดๆปีนี้ 21ละ
ได้ตามไปทริป เออ
พี่ปีให้อะไรเป็นของขวัญคะ
ปีนี้ให้ผ้าพันคอค่ะ
ทำไมคะทำไมถึงเป็นผ้าพันคอ
เพราะว่ามันเราเริ่มทริปด้วยการไปอเมริกาพอดี ก็เลยไม่รู้ว่าจะหาอะไรที่เหมาะกับเขานะช่วงเวลานั้น ได้ดีเท่าผ้าพันคอเพราะว่าอากาศหนาวมาก
อ่า ได้ใช้เลยใช่ไหม
หนาวจริง
เออ
หนาวจริงหนาวจริงแบบอเมริกาคือ
ติดลบ 1ค่ะหนาวมากถ่ายกันคือหูชาเลย
ติดลบ
ถูกใจไหมคะเบกกี้
แต่ว่าภาพสวยภาพสวยมากๆอ๋อถามว่าถูกใจ
ถูกใจผ้าพันคอ
อ๋อ
ถามว่า
ที่ไปถ่าย
ถูกใจภาพหนังไหม
อ่าสวยค่ะสวยมากๆแล้วอุ่นอุ่นมากๆค่ะ
แล้วปีนี้เบกกี้มีอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ปีนี้เหรอ ไม่มีไม่มี
มีเวลาพักผ่อน
มีเวลาพักผ่อนมีรอยยิ้มให้ตัวเองเยอะๆค่ะ
21แล้วโตขึ้นยังไงบ้างลูกรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นไหม
จริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้อยู่ในอายุ 20 21สักพักแล้วหนูเหมือนอยู่แบบ25เลย ลืมตลอดเลยค่ะว่าจริงๆ ตัวเองแค่เพิ่ง 20 ต้นๆเองค่ะ แต่ว่า แค่ have fun every day มีความสุขค่ะ แล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะมากๆค่ะ
อย่างที่บอกแฟนๆมีโปรเจกต์เราได้ตามไปเก็บไปตามอะไรโปรเจกต์แฟน
ตามพอหนูไปถึงปุ๊บคือจริงๆอ่ะวันนั้นถึง ตี ตี 4ค่ะตี 5อะไรอย่างงี้ แล้วก็วันต่อมาหนูก็แบบ ไปเก็บโปรเจกต์กัน10 โมงเช้า กลัวว่าแบบ มันจะไม่มีเวลาแล้วเพราะวันต่อมาเขามีงานรับอื่นๆใช่ค่ะก็รีบไปเก็บอยากเก็บหมดเลย
ช่วงปีใหม่เรามีแผนไปเที่ยวไหนกันไหมเอ่ย
โอ้พวกหนู no plan เลยค่ะ เพราะว่าทำงานจนวินาทีสุดท้ายที่จะได้วันหยุด
เหมือนเรา
ก็เลยคิดว่าแบบอาจจะพักผ่อนกับครอบครัวดีกว่า
นอนดีกว่า ใช
ช่วง่นี้ก็คือเดินสายต่างประเทศกันเลยหรือเปล่า
ปีหน้าจะเป็นออกกองซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเริ่มถ่ายหนัง แล้วก็ตอนนี้ออกกองซีรีส์อยู่
ซีรีส์แหละค่ะ
ก็คือคิวเยอะมากๆ ใช่ แต่ก็จะมี world tour เนาะ
ใช่
ปีหน้าประเทศไหนบ้าง
ปีหน้ามีพูดได้ไหมนะคะ
สิงสิงคโปร์พูดได้แล้วแต่ว่าอันอื่นน่าจะยังต้องอุบไว้ก่อน
สิงคโปร์พูดได้ อันอื่นอันอื่น อันอื่นแถบเอเชียค่ะ ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีประกาศออกมา
ใช่
อย่างเบกกี้ก็งานเยอะแล้วแถมตอนนี้ไปไหนแล้วแคมปิ้ง
อ๋อใช่ใช่
แคมปิ้งเหรอตื่นเต้น อีกไม่กี่วันเองอาทิตย์สองอาทิตย์ใช
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
่ เตรียมตัวค่ะเออก็ไป ซ้อมเต้นเยอะๆเตรียม performance ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคน มันเป็นแบบครั้งแรกของเบคๆเลยที่ได้จัดอะไรแบบนี้ ตื่นเต้นนะอยากให้ถึงวันนั้นแล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเบคๆเตรียมอะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้มีเวลาสองใช่ไหม
มันจะแบบ อยู่ใน มันเป็น
เราไม่เครื่องเหรอ
มัน ซ้อมบนเครื่อง มันจะอยู่มันเขาเรียกอะไรนะแบบ ในวันหนึ่งอ่ะอาจจะมีแบบ 3 to 4 schedule ใช่ไหมคะก็อาจจะแบบซ้อมเต้นถึงดึกหน่อย หรือว่าซ้อมเต้นเช้าหน่อยต้องแบบผัดกับ schedule ตัวเอง แต่ก็เต็มที่เต็มที่จริงๆค่ะ
เด็กๆมี wish list ปีหน้าไหมเอ่ยอยากได้อะไร มีแบบว่าความฝันปีหน้าอยากได้อะไรกันไหมเอ่ย
ปีหน้าเหรอ หนูฝันไปก่อนว่าอยากได้บ้านเหมือนเดิม เพราะว่าปีนี้ก็ฝันแต่ว่าพอฝันมันไม่เป็นจริงก็เดี๋ยวเก็บไว้ปีหน้า ถ้าปีหน้าหนูไม่ได้หนูก็ฝันเหมือนเดิม ปีหน้าก็ฝันเหมือนเดิม
ได้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ เพราะว่าปีนี้มีหมาแล้วไงปีหน้าก็มีบ้าน
ไม่คิดแบบ อ่า ใครนะ
เบกก็เบกอยากเรียนจบ
อ่า
อยากเรียนจบ เพราะว่าปี 4แล้วอีกนิดเดียว
อ่า
เราจะได้เรียนจบแล้ว
ปีหน้าฝันเราก็จะเป็นจริงแล้วเนาะ
Yes ต้องทำให้ได้
แล้วอย่างแบบว่า เพิ่งผ่านวันเกิดเนอะแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยมีแบบว่าขอของขวัญจากคนข้างๆกันบ้างไหมเอ่ย
เดี๋ยว
ไม่ขอแต่ว่า
เดี๋ยวเราเล่นอันนั้นกัน
Secret
ใช่
Santa ปะ
ใช่เพราะว่าเราจะแลก gift กันทุกปีเนาะที่แบบเป็น่วันคริสต์มาสใช่
ใช
ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนแบบต้องทำกันมา
เหมือนเล่นเหมือนเล่นจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยแต่จับกันสองคน
กลุ่มนี้สองคนเนี้ย
มีทั้งกลุ่มนี้
ก็คือแลกการแลกของขวัญ
ทั้งกลุ่มนี้แค่สองคน
แลกของขวัญ ไม่แลกของขวัญแต่ว่าจับฉลากเอา
จับฉลาก
จับก็คือฟรีได้เมคฟรีได้ฟรี
ใช่จับฉลาก
โอเคค่ะ
อ่ายินดีด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ต้องพี่นะ พี่ขาวโอเคหนึ่งสองสามครับ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้ค่ะ
วิดีโอหน่อยจ้า
แล้วฟีเบคต้องมีก่อนนะลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงกลาง ตรงกลางก่อน ขอคืนนี้นะคะ หนึ่ง สอง น่ารักหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ ขอตรงกลางหน่อย ได้แล้วโลกเมตาหนึ่งสอง ได้ยัง พี่
เด็ก
ปีชอบขอกล้องนี้นิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
กล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสามแล้วนะคะหนึ่ง โอเค ฟินเบคอย่ามา
หนึ่ง
ค่ะ
กลางด้วยลูก กลางหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ